นี่คือจังหวะกระโดดเสียบขาคู่ของณัฐนันท์เบี้ยสำริดที่พุ่งเสียบใส่เพลย์เมคเกอร์อย่างธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรโดยเป้าหมายคือขาล้วนๆชนิดให้ม้วนลงไปนอนกับพื้นและไม่ต้องฟื้นขึ้นมายืนได้อีก
Wow.
โดยหลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกได้เลยว่าหากเจ้ากันธนวัฒน์โดดหลบไม่ทันจังหวะนี้มีหวังหักและผลักยาวโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูหลายมุมแล้วไม่รู้ว่าพี่แกกุ้มอะไรหรือถ้าหากว่าไล่บอลไม่ทันก็แค่เข้ามากระโดดกอดแล้วหอมสักฟอดก็ยังดี จังหวะทำฟาวล์ของคุณพี่ก็อยู่กลางสนามและไม่สุ่มเสี่ยงที่จะต้องเสียประตูแต่โอกาสที่จะทำให้คนอื่นเสียอนาคตสูงบอกได้เลยว่าไม่ควร เด็กเก็บบอลข้างสนามรายงาน